ครูอะ ทำพะแนงเนื้อที่นัทชอบมาด้วยนะ
เสียใจมากเลยใช่ไหม
ก็เขาเป็นถึงซินแสประจำตระกูลรพีธาดาเลยนะคะ
นึกว่าเสียใจเพราะเป็นเพื่อนตอนเด็กซะอีก เอ๊ะ หรือ ไม่ใช่แค่เพื่อนเธอสองคน ร่วมมือกันทำลายสยามรพี หลอกทุกคน หลอกลูกฉันดีนะที่มันตายไปซะก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะลากคอมันไปเข้าคุกไปพร้อมๆกับเธอ
กลัวจังเลยค่ะ แล้ว ครอบครัวของคุณพร้อมที่จะเป็นข่าวเหมือนเมื่อสี่ปีก่อนหรือเปล่าคะ อาจจะดังกว่าด้วย
เห็นหรือยัง ว่าตัวตนที่แท้จริงของแฟนคุณเป็นยังไง
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.